กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้พบกับรายการซอยให้ดูนะครับ สำหรับ เก้า ข้อดีและ หก ข้อสังเกตของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง Ultra ผมจะแยกเป็นข้อย่อยมาให้ดูสำหรับข้อดีและข้อสังเกตที่คุณจะควรรู้ในตอนนี้ ซึ่งถ้าเกิดอัปเดตอะไรไปนอกจากนี้ผมอาจจะทำคลิปขึ้นมาใหม่ หรือให้คุณที่เข้ามาชมใหม่ มันอัปเดตอะไรมาก็มาอัปเดตได้เดี๋ยวผมปักหมุดให้นะครับว่ามันแก้แล้วเรื่องนี้เวลาใครถามปัญหาอะไรมาในกลุ่มเอาคลิปผมไปแปะจบก็จะมีคอมเมนต์อัปเดตมาสำหรับข้อดีข้อแรกนะครับจอสวยมาก สว่างมากๆ ใสเคลียร์สีโคตรสวย และก็มีเทคโนโลยีที่เขาเรียกว่าเวลาเราไปตากแดดที่แสงจัดๆอ่ะจอมันจะไม่ได้สีเพี้ยนจนเกินไป คือเวลาเราถ่ายรูปปุ๊บแล้วจอมันสว่างมากเนี่ยสีมันจะเพี้ยนนะครับมันจะเร่งสีจนเกินไปเพื่อมาสู้กับแสงแดด แต่ตัวนี้ยังคงสีที่เวลาเราถ่ายรูปเนี่ยเรายังเห็นรูปภาพเราเนี่ยยังตรงอยู่ เราจะได้ไม่ต้องไปถ่ายใหม่เฮ้ยเธอเราถ่ายปุ๊บแล้วสีมันเพี้ยนสีมันโอเวอร์เกินไปไม่ใช่อย่างนั้น นี่คือเทคโนโลยีที่จอของ Samsung มีให้peak สูงสุด หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ nit จะมีให้ สอง รุ่นระหว่าง Galaxy เอส ยี่สิบสอง Ultra และ Galaxy เอส ยี่สิบสอง Plus ส่วน Galaxy เอส ยี่สิบสอง ตัวเล็กสุดเนี่ยก็จะไม่ได้สว่างเท่านี้ แต่ไปใช้งานมันก็สว่างแล้วแหละ ข้อที่ สอง ครับ มีปากกาที่ดีที่สุดในโลกสำหรับสมาร์ทโฟน ซึ่งเขาไม่มีคู่แข่งอยู่แล้วนะครับ ใครใช้ S Pen เป็นหลักยังไงก็ซื้อ และตัวนี้เนี่ยมี S Pen แถมมาในตัวมันด้วย แล้วก็ Dimension ไม่ต้องไปซื้อเคสแล้วซื้อปากกาใส่ แล้วก็สามารถใช้ Air Action เสนองานได้ เวลาไปต่อจอขึ้นก็ใช้ตัวปากกาเป็นรีโมท ปัดซ้ายปัดขวาเลื่อนสไลด์เลื่อนอะไรได้ ซึ่งสะดวกมากจบงานในตัวเดียวได้ สั่งถ่ายภาพแทนรีโมทบลูทูธได้ อันนี้ก็สบายสามารถทำคอนเทนต์เองได้ก็ไปตั้งคนเดียวถ่ายคนเดียวได้ ไม่ต้องไปกด ห้า สี่ สาม สอง แล้วมา act บางทีเรา act จนกว่าจะพอใจเรากดถ่ายได้เลย อันนี้ก็สบายๆ ข้อที่ สาม ตัวนี้สามารถใช้งานเป็น DeX Mode ทั้งในแบบ Wireless แล้วก็เป็นต่อสายได้นะครับ นี่ DeX Mode ตรงนี้ ซึ่ง DeX Mode ก็จะเก่งในการใช้งานในหลาย ๆ ด้าน เว็บไซต์ต่างๆนานาเปิดหลาย ๆ เว็บ เปิดหลาย ๆ หน้าต่างในการส่งเมลตอบลูกค้า ลากรูปเข้ามาในเมล ลากรูปไป search ในมันทำได้หมด มันทำได้ค่อนข้างอิสระ แล้วก็ที่สำคัญกว่านั้น มันสามารถใช้หน้าจอตัวนี้เป็นเมาส์ให้ตัวจอของเราได้ อันนี้ก็คือ Samsung DeX พัฒนามาอย่างต่อเนื่อง ข้อที่ สี่ พอมันมีปากกาครับ มันสามารถใช้งานเรียนรู้ education ได้ดีมาก ไม่ว่าจะแปลภาษาจาก Netflix แปลภาษาจากเอกสารที่ให้มา แปลภาษา Copy Paste คุยกับฝรั่ง แปลมาปากกาจิ้ม แปลปุ๊บ เขียนจากภาษาไทย แปลเป็นภาษาอังกฤษเลย ได้หมดตัวนี้ปากกาค่อนข้างดีมาก แล้วก็ฟีเจอร์ปากกาผมทำไว้แล้วในช่องกูแซบช่องใหญ่ไปดูได้ ห้า เทคนิคใช้ปากกาให้เท่แต่ส่วนมากที่ผมได้ใช้ปากกานี้ที่ดีที่สุดคือแปลภาษา เวลาเราเสพโซเชียลมีเดียในคอมเมนต์ของภาษาต่างๆ ยิ่งตอนนี้มีข่าวเนาะยูเครนรัสเซียเงี้ยเราสามารถเสพข่าวที่ประเทศรัสเซียโดยตรงแล้วเราปากกาจิ้มแปลเป็นภาษาไทยได้ หรือจิ้มแปลเป็นภาษาอังกฤษ หรือข่าวในภาษาอังกฤษเราจิ้มแปลเป็นภาษาไทยได้หมด ตรงนี้ถือว่าดีมากๆ ข้อที่ ห้า มี Lab Mode ซึ่งมือถือหลาย ๆ ตัวทำไม่ได้ นอกจากแบรนด์ Samsung มันมาตั้งแต่ตัว ซี โฟร์ ซี ไฟว์ เนาะ ตัวนี้ก็ทำมาได้ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู Labs Mode เข้าไปในนี้มันจะมีคำว่าคุณสมบัติขั้นสูง แล้วก็ Labs ติ๊กถูก สอง อัน Multi Window สำหรับแอปทั้งหมด ก็คือสามารถใช้ Multi Window ได้แอปทั้งหมดเลยที่ไม่ได้ออกแบบมา ซึ่งมือถือบางตัวมันจะไม่สามารถใช้แยกหน้าจอ สอง หน้าจอได้ เพราะว่ามันโดนบังคับไม่ให้ใช้ แต่ว่า Samsung เขาวิศวกรเขาเก่งครับทำให้สามารถแยกได้ แล้วก็เต็มหน้าจอในมุมมองแยกหน้าจอ เดี๋ยวจะทำให้ดู นี่คือเราเล่น Instagram กดออกมาแบบนี้ กดมาแบบนี้ แยกหน้าจอแบบนี้ อีกอันหนึงครับ คุณใช้ Lazada เห็นไหมแอปนี้อาจไม่ได้เหมาะกับการแบ่งหน้าจอเขาเตือน แต่ว่าทำยังไงอะอยากเล่น Instagram ดู Story ไปด้วยช้อปปิ้งไปด้วย Lazada หรือ Shopee เข้าก็ได้นะครับ ตอนนี้เราต้องการสปอนเซอร์อย่างหนักเห็นไหมคุณก็เล่นไปด้วยได้ หรือคุณจะเอียงงี้ คุณก็เล่นแนวนี้ก็ได้ หรือคุณจะปรับแบบนี้เขาถ่ายทอดจากแท็บเล็ตลงสู่มือถือ ซึ่งมันเป็นเรื่องดีอย่างมาก เราเป็นพ่อค้าแม่ขายเนี่ยเราไม่ได้ขายทาง Facebook หรือเพจอะไรอย่างเดียวเราขายทาง Instagram เราตอบลูกค้าทาง Instagram ได้ พร้อมกับเรา Copy ข้อความอะไรเนี่ยไปส่งแผนกส่งของ Copy ไปส่งแผนกจัดซื้ออะไรเนี่ยเราสามารถก๊อปก๊อปอะไรเนี่ยไปใส่ได้ แล้วเท่านั้นยังไม่พอมันยังมีปุ่มนี้สามารถกดมาเป็น pop up ตรงนี้ได้ นี่คือจุดเด่นมากๆของโน้ตซึ่งมันเจ๋งมากๆเนี่ยเอา Instagram บีบบังคับให้เป็นจอเล็กอย่างเงี้ยโคตรเจ๋งหรือจะเป็นแบ่งหน้าจอทำได้เลยอย่างอิสระภาพทางการเงินและเวลานี่เห็นไหมทำได้เลย ซึ่งสะดวกมาก ๆ เลยทีเดียว แค่นั้นแหละครับ ที่ผมจะบอกว่ามันดีมาก ข้อที่ หก กล้องทุกระยะสีไม่เพี้ยน ไม่ว่าคุณจะใช้เลนส์ ultra wide เลนส์หลักเลนส์ซูม ซูม สาม ซูม สิบ ซูม สามสิบคูณร้อยคือนะมันเป็น digital zoom อยู่แล้ว เอาเป็นว่า สาม เลนส์ สี่ เลนส์ของมันเนี่ย มันสามารถใช้ผนวกกันได้ดีมาก คือในการเปิดตัว เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ปีที่แล้วเนี่ยเขาได้เคลมว่าเวลาเราจะใช้เลนส์ไหนถ่ายก็ตามสีมันจะตามนั้น คือบางทีผมใช้ iPhone สิบสอง Pro Max เนี่ยถ่าย Ultra Wide มันเหลืองไปนิดนึง พอถ่ายเลนส์หลักปุ๊บมันกลายเป็นคนละสีกันนี้ก็มี อันนี้ผมอ้างอิงจากตัวเดิมแต่ สิบสาม Pro Max มันดีขึ้นขึ้นกว่าเดิมผมอวยไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมีคนมาถล่มผมอีกผมอวยไปในคลิปที่แล้ว แต่ผมจะบอกว่า Samsung เป็นแบรนด์หนึ่งที่มันทำสีมาได้แบบดีมาก คือมันเหมือนกันทุกเลนส์อะพูดง่ายๆ มันอาจจะคลาดเคลื่อนเล็กน้อยแต่เอาง่ายๆว่าเอาแบรนด์อื่นมาเทียบอะไม่ว่าจะเป็นเลนส์หลักเลนส์ซูมเลนส์อะไรก็ตามแต่ ถ้าสภาพแสงมันยังคงอยู่ที่เดิมอะสีมันค่อนข้างจะตรงทุกเลนส์แล้วก็เป็นมือถือที่ซูมค่อนข้างดีที่สุดอีกแบรนด์หนึ่งตอนนี้เลยคมชัดมากซูมคูณร้อยเทียบกับ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra นี่ต่างกันเยอะมาก ยิ่งเป็นคูณสามกับคูณสิบนี่ต่างเยอะ แล้วทุกเลนส์มันมี โอ ไอ เอส ในตัวยกเว้น Ultra Wide เลนส์ tele คูณ สาม เอ็กซ์ คูณ สิบ เอ็กซ์ มี โอ ไอ เอส ในตัวนิ่งมากๆ แล้วก็มีตัว Auto Focus ซึ่งมันฉลาดมากตรงนี้ผมต้องยกให้เลย แล้วก็กล้องของเขาเนี่ยถ่ายค่อนข้างคมกว่าเดิมเยอะ แล้วก็ซอฟต์แวร์ทำมาค่อนข้างมาตรฐาน คือมันอาจจะไม่ได้สวยที่สุดหรอกแต่มันดี ข้อที่ เจ็ด Wi-Fi หก อี โคตรแรง ผม test ตรงนี้เลยนะ หลาย ๆ รอบด้วยกับห้องเนี้ยกับตัวท็อปบางตัวที่มันแรงไม่สู้จริง ๆ Wi-Fi หก อี ตรงเนี้ยแรงมาก มันจับสัญญาณได้แรงได้ไกล ดูผม test ดูเนี่ย หนึ่งจุดสาม กิก หนึ่งจุดสี่ กิก หนึ่งจุดห้า กิก นี่ต้องได้จริงๆ ในห้องนี้ ซึ่งแรงมากๆ ตัวที่ไม่มี Wi-Fi หก อี เนี่ย test ได้ประมาณ สี่ร้อย ห้าร้อยนะก็ถือว่าแรงสุดๆแล้ว นี่เนี่ยโห ดาวน์โหลดเยอะมาก แล้วมันจะดาวน์โหลดรวดเร็วครับ ทุกอย่างเลยเนี่ยแป๊บเดียวโหลดปั๊บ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 ขึ้นมา นี่คือเหมาะกับการที่ผมเอาไปอัพงานมากๆ ผมอัพงานในปริมาตรที่แบบหลายกิก แล้วก็ต้องดาวน์โหลดงานมาตรวจเช็คจาก Google Drive นี่ก็ตอบโจทย์อย่างมากเรื่อง Wi-Fi หก จี นี่โคตรแรงเร็วมาก ข้อ แปด เป็นรุ่นเดียวที่ถ่ายแบบ สี่ เค สามสิบ สลับเลนส์ทุกเลนส์ได้หมดเห็นไหมจนกระทั่งซูม ยี่สิบ กลับมาด้านหน้าได้หมดเลย นี่ถือว่าวิดีโอทำได้ดีมาก แล้วกันสั่นทำได้ดีกว่าเดิมด้วย มีความ smooth ที่ดีกว่าเดิม กล้องหน้าขุด detail ได้ดีกว่าเดิม แล้วก็กล้องหลังการถ่ายวิดีโอก็สีตรง detail ดีเหมือนเดิม แปด เค ก็ทำได้คมชัดกว่า gen เดิม detail ดีกว่าเดิม แล้วก็การ rolling ก็ทำมาพัฒนามาดีกว่าเดิมเป็นว่างานวิดีโอพัฒนามาดีกว่าเดิม แล้วก็เป็นตัวท็อป Android ที่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอสวยที่สุด แต่มันถ่ายวิดีโอได้มีมาตรฐานที่สุดแล้ว หนึ่ง ตัว เพราะว่าตัวอื่นบางทีกล้องหน้าแค่ Full เอช ดี อย่างเงี้ย บางทีก็ Ultra Wide ถ่ายได้ Full เอช ดี สามสิบ ยังมีเลยเกือบ สามหมื่น ยังมี แล้วก็บางตัวเนี่ยลดคุณภาพเลนส์ลงไป แต่ตัวนี้ก็คือจัดเต็มทุกเลนส์ มีฟังก์ชันซูมเสียงด้วย ซึ่งก็พัฒนามาเรื่อยๆนะครับทำได้ดี ข้อ เก้า การจัดการความร้อนระหว่างการเล่นเกม ในเกมหลักๆที่เราเล่นกันเนี่ย จากที่ผม test กับแบงค์มานะครับ เป็น Snapdragon แปด Gen หนึ่ง อย่างเช่น iQOO เก้า Pro Xiaomi สิบสอง Pro อย่างเงี้ยที่มีระบบระบายความร้อนดีมากๆคือ iQOO เก้า Pro ตัวเนี้ยถ้าเราเล่นเกมในห้องอุณหภูมิปกติ ไม่ได้ไปเล่นข้างนอกอากาศร้อนแบบนี้นะหรือเปิด ห้าจี เนี่ยใช้ Wi-Fi หรือ ห้าจี เล่นเนี่ยมันพอๆกับ iQOO เก้า Pro ที่มีระบบระบายความร้อนที่ดีเลย อันนี้ผมขอชื่นชมกับเรื่องนี้เล่นเกมได้โอเคสำหรับ Snapdragon แปด Gen หนึ่ง นะครับ เทียบแค่ Snapdragon แปด Gen หนึ่ง ทำมาได้โอเคมากๆ ส่วนข้อสังเกตหรือข้อพิจารณาของเขา หนึ่ง อัตราการ refresh rate จอเนี่ยมันยังทำได้ไม่ยืดหยุ่น คือมันอาจจะดีในแง่ของการ stand by เอาไว้เนี่ยเห็นไหมพอเราไว้นิ่งๆเนี่ยมันก็จะลงเหลือ เก้าสิบ เจ็ดสิบ อย่างเงี้ยแล้วมันก็เด้งขึ้นแบบเนี้ยเพื่อมันเตรียมในการ touch อย่างนี้ คือผมเนี่ยใช้งานมาค่อนข้างนานแล้วผมก็สังเกตมันตลอดกับรุ่นอื่นๆที่เป็น Adaptive ตั้งแต่หนึ่งถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยพอเราตั้งเฉยๆแบบนี้ไม่ถึง สอง วิเฮิร์ตซ์จอเนี่ยมันจะไหลลงเหลือที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์พอเราไปแตะปุ๊บมันจะเด้งขึ้น เก้าสิบ พอแตะอีกทีนึงมันจะเด้งขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ ซึ่งมันจะมีความ smooth ลื่นไหลแต่ของซัมซุงเนี่ยมันจะแบบไหลตลอดมันลื่นตลอดลื่นมันปลาไหลเลยดูดิ เนี่ยพอเรา touch เห็นไหมมันจะร้อยสิบแปดร้อยยี่สิบค้างตลอดอย่างนี้ นี่คือสิ่งที่มันทำให้มันกินพลังงาน หลายคนบ่นว่าแบตมันลดเร็วนะหนึ่งเนื่องจากเรียนรู้แบตยังไม่ได้เท่าที่ควร แล้วก็ซอฟต์แวร์ที่ให้มันยังไม่ได้เป็นซอฟต์แวร์ที่สมบูรณ์ที่สุด ซึ่งอันนี้ผมก็บอกไว้ก่อนเผื่อเขาแฟดซอฟต์แวร์มาให้เราอัปเดตเป็นผ่าน โอ ที เอ มาใหม่ ตัวทำ Adaptive Hertz อาจจะดีกว่านี้ สิ่งที่ผมจะบอกก็คือว่าบางครั้งเนี่ยเราใช้แบบนี้เรากดเข้ามาแกลเลอรี่พอเรากดเข้ามาวิดีโอปุ๊บเราเล่นวิดีโอครับมันยัง run ที่ร้อยเด้งขึ้นแบบร้อยแปด ร้อยยี่สิบ ร้อยตลอดถ้าเป็นแบรนด์ที่มันเป็นจอ แอล ที พี โอ run ตั้งแต่หนึ่งเฮิร์ตซ์ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์เนี่ยตั้งแต่เราเริ่มกดเล่นวิดีโอปุ๊บเนี่ยเฮิร์ตซ์จอมจะลดลงเลยปรึ๊บเหลือ หกสิบ ภายในเวลาไม่ถึง สอง วินาที พอเวลาไปแตะอีกปุ๊บมันก็ค่อยขึ้นแต่เนี่ยเหมือนซัมซุงมัน run รอ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตลอด ยิ่งเป็นแอปอ่านหนังสือที่ผม test ไว้เนี่ยมันก็จะ run แบบต่ำสุดประมาณสักยี่สิบเนี่ยนะเด้งมา เจ็ดสิบหก ก็เด้งกลับไป โอเค ผมจะทดสอบง่ายๆกับรุ่นเดิมโดยการใช้ Facebook นี่ในคอนเทนต์เหมือนกันดูนะเนี่ยเหลือ หกสิบ ละ ตรงนี้ยังเป็นร้อยกว่าเนี่ยเด้ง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 นะครับเหมือนกันเวลาเราดูที่ ยี่สิบเอ็ด Ultra เรากดปุ๊บดูครับ frame rate มันจะตกออกมาไหมเหลือแค่นี้แต่ตัวนี้พอเราดูวิดีโอ นี่ ก็รออัปเดตไปนะครับสำหรับเรื่องนี้ ข้อ สอง กล้องร้อนเร็วมาก แต่ก็ระบายเร็วเหมือนกันคือในเซ็นเซอร์ใหญ่ๆเนี่ยถ้าเอาไปถ่ายวิดีโอด้วยกันเนี่ยตัวนี้ถือว่าร้อนพอๆกับแบรนด์อื่น สาม Pro Max iQOO เก้า Pro ที่มีระบบระบายความร้อนดีๆเนี่ยถ้าถ่ายวิดีโอแบบ สี่ เค หกสิบ frame rate เนี่ยร้อนพอๆกัน แต่ถ้าถ่ายภาพเมื่อไหร่ครับมันประมวลผลเยอะแล้วเซ็นเซอร์มันใหญ่มาก มันทำให้ตัวนี้ร้อนเร็วมากๆ เวลาไปถ่ายกลางแจ้ง ข้อที่ สาม เวลาร้อนแล้วหน้าจอจะ drop ลงเร็ว แบบเวลาเราไปถ่ายร้านกาแฟที่ผมไปถ่ายมาช็อกโกแลตวิวอย่างเงี้ยไปเทียบกับตัว เอส ยี่สิบสอง Plus ความร้อนมันพอๆกันเลย แต่ว่าตัวนี้มันจะโดน drop หน้าจอแต่ เอส ยี่สิบสอง Plus มันยังจอใสสว่างสู้แดดได้ดีอยู่ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของการรักษาอุณหภูมิมากกว่า แต่ที่มัน drop ลงเนี่ยมันก็ยังสู้แสงได้ดีอยู่นะ คือมัน drop ลงก็จริงแต่ยังมองในที่ที่มีแสงสว่างจ้าๆเนี่ยยังมองได้ดีอยู่ อันนี้ก็เดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไงต่อไป ข้อที่ สี่ ถ้าสมมุติว่าเราใช้งาน ห้าจี เปิด ห้าจี ไปด้วยแล้วเราเปิดกล้องถ่ายภาพไปด้วยเนี่ยยิ่งร้อนกว่าเดิม คือมันจะร้อนขึ้นแบบถ่าย ห้า ทีมันจะขึ้นประมาณ สามสี่ องศาเลย แต่ถ้าสมมติเราไม่เปิด ห้าจี ใช่ไหมครับ มันจะร้อนอยู่เหมือนกันแต่มันจะขึ้นช้าครับ มันจะถ่ายได้นานกว่าเดิมเยอะมาก แต่พอเราเปิด ห้าจี แล้วเราใช้กล้องปุ๊บเนี่ยประมาณ ห้า ทีขึ้น สามสี่ องศาละประมาณแบบจาก สามสิบสาม สามสิบสี่ องศาปกติจากข้างนอกใช่ไหมมันจะขึ้นไปประมาณ สามสิบเก้า สี่สิบ เลยขึ้นขึ้นจะร้อนตรงกล้องหลังขึ้นมาเลย แต่ตัวนี้เนี่ยร้อนพอเราพักแป๊บหนึ่งประมาณ สองสาม นาทีอ่ะแบบเดินไปหา location ถ่ายต่อเงี้ยหรือเราเข้าร่มอย่างเงี้ยครับความร้อนมันจะระบายได้ค่อนข้างเร็วมากออกด้านข้างมันจะร้อนมือตรงนี้แหละแต่มันจะเป็นอีกหนึ่งกล้องที่ร้อนเร็วและระบายเร็ว มันจะมีอีกหลาย ๆ ตัวที่ใช้เซ็นเซอร์ใหญ่ๆเนี่ยร้อนแต่ว่ามันระบายได้ค่อนข้างช้าตัวนี้ถือว่าระบายเร็วแต่มันร้อนจริงๆ ร้อน แนะนำคือถ้าไปถ่ายกลางแจ้งจริง ๆ ปิด ห้าจี แล้วไปถ่ายจะดีขึ้นข้อ ห้า ยังมีบางเกมอย่างเช่น Genshin Impact อะไรพวกนี้นะที่มันยังไม่ compare กันได้ดี ยังมีอาการกระตุกอยู่ โดยมี Snapdragon แปด Gen หนึ่ง ตัวอื่นเนี่ยเล่นได้ดีกว่านี้ เดี๋ยวรออัปเดต แล้วก็ข้อที่ หก การสั่นของเครื่องมันเบา ถ้าปรับไปสูงสุดก็ยังเบาอยู่ดีเมื่อเทียบกับ Galaxy ตัวอื่นๆ ตัวเก่าๆอย่าง Note เก้า Note สิบ Plus อะไรพวกนี้ยังสั่นได้แรงกว่านี้ ก็นี่คือ เก้า ข้อเด่นแล้วก็ หก ข้อสังเกตของรุ่นนี้จริงๆ ไม่มีอะไรเลยมีแต่เรื่องของความร้อนที่ผมพูดไป ซึ่งตัวเซ็นเซอร์ใหญ่ก็ร้อนหมด แต่ทีนี้พอมันเป็นมือถือที่มันเน้นกล้องอ่ะมันถ่ายสนุกพอมันถ่ายเสร็จมันถ่ายไปเรื่อยๆไงมันเก็บเก็บเก็บมันก็เลยยิ่งร้อนนะครับ แต่เท่าที่ผมไปใช้มายังไม่มีขึ้นเตือนให้พักกล้องนะ อันนี้คือจากประสบการณ์ของเพื่อนผมที่ใช้มา แต่ของผมคือผมเดินไปถ่ายปุ๊บเก็บไว้นิดนึงแล้วก็ถ่ายปุ๊บเก็บถ่ายปุ๊บปุ๊บถ่ายถ่ายผมก็เล็งแล้วก็ถ่ายพักแล้วก็เล็งแล้วก็ถ่ายแล้วก็เดินหา location แบบเนี้ยยังไม่เคยเจอมันเตือนแต่ร้อนไหมร้อนขึ้น สี่สิบสอง สี่สิบสาม ขึ้นมาเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ใครมีอัปเดตอะไรนะครับ พิมพ์ด้านใต้สนับสนุนกันมาได้นะครับ หรือใครเจอข้อดีที่มากกว่านี้ หรือชอบส่วนไหน หรือว่าส่วนไหนที่ไม่ชอบก็พิมพ์กันให้เพื่อนๆได้ตัดสินใจนะครับ มือถือทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะ สี่ห้าหมื่นมีปัญหาทุกรุ่นนะครับ ไม่สามารถทำให้เราพอใจ ร้อยเปอ เปอร์เซ็นต์ บางคนใช้ปากกามันเยอะไม่ได้ออกแดดเงี้ยอยู่ทำงานอยู่ห้องทำงานเขาก็ไม่เจอปัญหาพวกนี้นะครับ บางคนก็ถ่ายรูปบ่อยก็จะเจอปัญหาพวกนี้ บางคนบอกเฮ้ยรุ่นนั้นไม่ร้อนแต่ไม่มีปากกาเหมือนรุ่นนี้ก็แล้วแต่นะครับ มันทุกรุ่นมันไม่มีรุ่นไหน perfect เลย มันอยู่ที่เราใช้จุดดีของมันมากที่สุด ใช้จุดดีมากก็ยิ่งคุ้มมากนะครับ วันนี้ผมและ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง Ultra ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีไปแล้วครับ สวัสดีครับ